สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องหลานจอมปราชญ์นะคะต่อจากตอนที่แล้วในที่สุดก็ถึงวันตัดสินชี้ขาดกับจอมมารอย่างพวกชิตอมเหล่าทหารของทุกอาณาจักรมาถึงที่หมายเรียบร้อยด้วยเวทมนต์เกตของพวกชินณที่แห่งนั้นมีกำแพงยักษ์ที่พวกชินสร้างเอาไว้ตั้งตระหง่านอยู่นี่มันสุดยอดเลยนะกษัตริย์ของเคิร์ดเอ่ยพึมพำใช่แล้วตรงนี้มีบรรดาผู้นำของทุกๆอาณาจักรมารวมตัวกันอยู่ด้วยแต่ละอาณาจักรต่างกางเต็นท์ของตัวเองเพื่อใช้ที่นั่นเป็นค่ายหลักและมีการสร้างค่ายหลักอีกแห่งหนึ่งขึ้นซึ่งผู้นำของทุกอาณาจักรใช้รวมตัวกันเพื่อเฝ้าดูฉากจบของการต่อสู้นี้ด้วยตาของตนเองทำไมผู้นำของทุกอาณาจักรถึงได้ออกมาแนวรบหน้าสุดแบบนี้เหตุผลนั้นอยู่ที่เนื้อแท้ของศึกครั้งนี้นี่คือกำแพงซึ่งปกป้องมนุษยชาติเมื่อใดสิ่งนี้โดนทำลายลงเท่ากับว่าพวกเราฝั่งมนุษยชาติคือฝ่ายพ่ายแพ้ ถูกต้องตามเสียงพึมพำของกษัตริย์คานันหากมนุษยชาติพ่ายแพ้ตรงนี้ชีตอมประกาศว่าจะสู้เพื่อทำลายล้างมนุษยชาติต่อไป กล่าวคือไม่ว่าอยู่ตรงนี้หรือเราฟังรายงานจากการต่อสู้เบื้องหลังหากพ่ายแพ้ก็มีผลลัพธ์เหมือนกันหากเป็นอย่างนั้นดีเซียมกษัตริย์แห่งเอิร์ธไฮ อารอนประธานาธิบดีของเอลอาณาจักรพันธมิตรการค้าเสรีและเยคาเตรินาพระสันตะปาปาแห่งศาสนาเทพผู้สร้างผู้นำอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์อีสจึงเสนอให้พวกเขามาอยู่ตรงนี้ด้วยเพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจของเหล่าทหารขึ้นอีกสักนิดผู้นำทุกอาณาจักรต่างยอมรับในเรื่องนี้และมารวมตัวกันที่แนวรบหน้าสุดเช่นนี้แต่ในจำนวนนั้นมีกษัตริย์ผู้ไม่เห็นด้วยกับการรวมตัวครั้งนี้ให้ตายเถอะทำไมเชื้อพระวงศ์อย่างเราต้องมาที่แบบนี้ด้วยเจ้ากษัตริย์เอิร์ธไฮบังอาจใช้อำนาจของท่านพระสันตะปาปาทำตามใจชอบกษัตริย์ใหม่ของดามหลงนึกไปว่าข้อเสนอนี้มีขึ้นเพื่อสร้างความนิยมชมชอบให้แก่เอิร์ธไฮ ดังนั้นในใจของกษัตริย์ดามจึงคิดว่าเยคาเตรินาเพียงแค่โดนกษัตริย์เอิร์ธไฮ ซึ่งเป็นศิษย์พี่ของเธอหลอกใช้ตามอำเภอใจ เวลาแห่งการต่อสู้ชี้เป็นชี้ตายกับจอมมารคืบใกล้เข้ามาโดยไม่สนใจความคิดดำมืดเช่นนั้น วันแห่งศึกตัดสินที่ชิตอมได้กำหนดเอาไว้ในที่สุดวันนั้นก็มาถึงเบื้องหน้ากำแพงซึ่งสร้างขึ้นเพื่อกักขังอสูรกายระดับภัยพิบัติมีผู้คนมากมายมารวมตัวกันเพื่อเผชิญหน้าศึกตัดสินดังกล่าวเหล่าอัศวินและนักเวทของทุกๆอาณาจักรที่ต่างฝึกฝนมาสำหรับวันนี้พวกออกซึ่งฝึกฝนเฉพาะตัวเนื่องจากว่าคราวก่อนไม่อาจสร้างความเสียหายให้กับจอมมารในสังกัดของชิตอมคุณปู่คุณย่าและคุณมิเชลผู้รู้สึกตื่นเต้นกับสนามรบที่พวกเขาห่างหายไปนานมิรันดาที่มีท่าทางอึดอัดและเฮ้สาวน้อยเวทมนต์ตรงนั้นน่ะมะมีอะไรหรอพวกเธอทำไมแต่งตัวแบบนั้น ก่อนหน้านี้เคยทำชุดเวทมนต์คนละสีให้แก่อลิสและลิน พอพวกเธออิจฉาชุดเวทมนต์ของเมจัง แต่ทั้งคู่สวมชุดเวทมนต์นั้นมาด้วย ในเวลาแบบนี้ยังจะล้อเล่นอีกหรอ ไม่ได้ล้อเล่นนะ นี่คือแผนการของพวกฉัน เราจะเอาชนะกันสองคน สองคนหรอ อ๋อ ระบบสื่อสารของหมวกสินะ ใช่แล้ว จะสื่อสารกันสองคนกับริน พร้อมกับจัดการจอมมาร ถ้าแบบนี้คงไปได้สวย ต้องโค่นจอมมารได้แน่ ชินคิดว่า เอาเถอะ มันก็จริงอยู่ที่ถ้าสื่อสารผ่านหูฟัง คงประสานงานกันได้ดีสุดยอด แต่ว่า จะดีหรอ คิวตี้เรด ถ้าสวมชุดสะดุดตาแบบนั้น อาจตกเป็นเป้าของจอมมารได้นะ ห้ามเรียกว่าเลดนะ ไม่ต้องห่วง ข้างหลังมีลินคอยดูอยู่ เดี๋ยวใช้เครื่องสื่อสารช่วยบอกให้ ฮึ่มแผนการสมบูรณ์แบบชุดนั้นไม่ได้ใส่กางเกงขาสั้นต่างจากชุดต่อสู้ มันจะเห็นกางเกงในชัดแจ๋วเลยนะ ใช่แล้ว ชุดต่อสู้จะสวมกางเกงขาสั้น เพื่อไม่ให้ต้องพะวงระหว่างต่อสู้ แต่เมจังไม่ได้ต่อสู้ จึงออกแบบให้เป็นกระโปรงสั้นสะบัดผิว ตอนนี้อลิสกับลิน สามารถต่อสู้ไปพร้อมกับการใช้เจสบูทบินไปทั่ว หมายความว่าหากสวมกระโปรงสั้นผิวๆ จะทำให้เห็นใต้กระโปรงชัดแจ๋ว หากมัวพะวงเรื่องนั้นระหว่างที่กำลังต่อสู้ อาจเสียท่าให้กับจอมมารเอาได้ ดังนั้นชินจึงเอ่ยปากเตือน แต่ว่า เฮ้อเฮ้อเฮ้อเรื่องนั้นก็ไม่มีปัญหา สวมกางเกงรัดรูปไว้ใต้นี้เรียบร้อยแล้ว อลิสพูดแบบนั้น แล้วจับชายกระโปรงสั้นนั้นเลิกขึ้น เธอสวมใส่กางเกงรัดรูปไว้จริงๆด้วย แต่ว่า อลิสใจกล้าจัง เลิกกระโปรงต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้ เอ๋ อย่างที่กล่าวไปในตอนแรก ตรงนี้มีบรรดาทหารของทุกๆอาณาจักรมารวมตัวกันอยู่ ไม่ได้หลงตัวเองหรืออะไร แต่พวกชินซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของศึกตัดสินนี้ ย่อมตกเป็นเป้าสายตาของทุกคน พอได้ยินลินบอกว่าอย่างนั้น อลิสจึงรู้ตัวว่าสายตาของทุกคนจับจ้องมาที่ตนเป็นตาเดียว เธอกรีดร้องเสียงประหลาดแล้วไปซ่อนตัวอยู่ข้างหลังลินเฮ้อ ก่อนการต่อสู้ทำอะไรก็ไม่รู้ ชินทอดทิ้งอาลิสที่ทำตัวเอง แล้วเอ่ยถามเรื่องคาใจอีกอย่างหนึ่ง ว่าแต่ทำไมมิรันดาถึงมาอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ คำพูดของชินทำให้มิรันดาต้องสะดุ้ง อย่าอยู่ผิดที่ผิดทางจริงด้วยสินะ เปล่าไม่ใช่อย่างนั้น แต่ทำไมกัน ละเรื่องนั้นจริงอยู่ที่ได้ยินมาว่ามิรันดาเลื่อนขั้นเป็นอันดับหนึ่งของปีสองในโรงเรียนเตรียมอัศวิน แถมช่วงนี้ได้รับการชี้แนะจากคุณมิเชล จนถึงขั้นสามารถสอนวิธีใช้ไวเบชั่นซอสให้กับพวกอัศวินของทุกอาณาจักร หากแต่มิรันดาก็ยังเป็นนักเรียน ไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมศึกตัดสินครั้งนี้ ผิดกับพวกชินซึ่งมีเหตุผลพิเศษ แล้วทำไมถึงมาอยู่กับพวกชิน Ultimate Magician ได้ล่ะ จะนึกสงสัยก็ไม่แปลกสินะ ฉันพามาเอง มาเรียนะหรอ จังหวะนั้นเองมาเรียก็เข้ามาร่วมวงคุยกับพวกชินเป็นแผนรับมือของฉันน่ะฉันใช้เวทมนต์หลายๆอย่างเหมือนชินไม่ได้แต่ครั้นจะฝึกจนมีพลังโจมตีขนาดโค่นได้ในทีเดียวก็คงทำไม่ได้ในหนึ่งเดือนดังนั้นฉันจะใช้เวทมนต์แล้วให้มิรันดาฉวยโอกาสนั้นโค่นพวกมันชินคิดว่างั้นหรอกหรอเป็นแบบนั้นนี่เองมาเรียเองก็จะต่อสู้เป็นกลุ่มสองคนเหมือนกับอลิสกับลินเป็นแผนที่ดีอยู่หรอกแต่ว่า มิรันดาไม่เป็นไรหรอเป็นสินี่คือการต่อสู้ซึ่งเดิมพันด้วยความอยู่รอดของมนุษยชาติเลยนะแรงกดดันมหาศาลซะจนนอนไม่ค่อยหลับมาหลายวันแล้วแค่สอนวิธีใช้ไวเบชั่นซอสให้บรรดาอัศวินของทุกๆอาณาจักรก็บอกว่าปวดกระเพาะแล้วแท้ๆแต่นี่เป็นถึงการต่อสู้ซึ่งมีความอยู่รอดของมนุษยชาติเป็นเดิมพันหนำซ้ำการเคลื่อนไหวร่วมกับมาเรียหมายความว่าเธอต้องยืนอยู่แนวรบหน้าสุดตลอดเวลาจะนอนไม่หลับก็ไม่แปลกมั้งไม่เป็นไรนะจ๊ะมิรันดาซิซิลี่ถามมิรันดาที่บอกว่านอนไม่ค่อยหลับแล้วค่อยๆใช้เวทมนต์รักษาให้เธอเออขอบใจนะซิซิลี่ขอโทษที่มาเรียพูดอะไรฝืนกำลังนะ นี่พูดแบบนั้นเหมือนฉันเป็นผู้ร้ายเลยไม่ใช่หรอ ที่ฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะเธอนั่นแหละไม่ต้องห่วงนะฝีมือระดับมิรันดาไม่ตายง่ายๆหรอกปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นย่าโธ่มาเรียห้ามพูดแบบนั้นนะซิซิลี่ใจดีจริงๆด้วยผิดกับมาเรียลิบลับเลยเป็นยังไงบ้างสบายใจขึ้นไหม อืมขอบใจนะเท่านี้ก็ต่อสู้ได้เต็มที่แล้วสินะเอ๊ะถ้าบาดเจ็บจะช่วยรักษาให้ไม่ต้องห่วงนะน่ากลัวซิซิลี่ก็น่ากลัวเหมือนกันทั้งสามคนท่าทางสนุกจังนะขณะที่ฟังบทสนทนาของเด็กผู้หญิงทั้งสามคนทอกับยูเรียสก็พากันเดินเข้ามาหาชินทุกคนคิดเหมือนกันจริงๆด้วยสินะครับหมายความว่าทอกับยูเรียสก็ด้วยหรอ พวกเราจะร่วมมือกันสองคนขอรับงั้นหรอพอถามถึงรายละเอียดของการต่อสู้กับจอมมารเมื่อคราวก่อนพวกเขาอธิบายว่าไม่สามารถโจมตีไปพร้อมๆกับป้องกันเวทมนต์ของจอมมารได้จึงคิดว่าหากให้คนหนึ่งคอยป้องกันเวทมนต์ของจอมมารและให้อีกคนเป็นฝ่ายโจมตีน่าจะได้ผลบ้างจะว่าไปแล้วยังไม่ได้ถามเลยว่าทุกคนมีแผนรับมือแบบไหนกันชินถามเช่นนั้นพางคิดว่าต่อจากนี้จะถึงเวลาของศึกตัดสินแล้วนะแต่ออกกลับบอกว่ายังไม่รู้ว่าทุกคนเตรียมแผนรับมือแบบไหนมาบ้างแบบนั้นมันจะดีหรอ เรื่องนี้เชื่อใจทุกคนน่ะเลยลืมถามไป ดีที่เชื่อใจกันนะแต่หัดถามหน่อยสิถึงพวกเราจะเป็นทีมเดียวกันแต่เวลาต่อสู้ก็แยกย้ายกันไปสู้อยู่ดีแค่ถามแบบรวบรัดก่อนต่อสู้คงไม่มีปัญหาหรอกจริงอยู่ที่พวกชิน Ultimate Magician ไม่ได้ร่วมมือกันในการต่อสู้ทว่าจำเป็นต้องรู้เอาไว้ว่าทุกคนจะต่อสู้ยังไง จังหวะนั้นออกจึงถามว่าทุกคนเตรียมแผนรับมือแบบไหนกันมาก่อนเริ่มการต่อสู้ทอกับยูเลียส คอร์เนอร์กับฮิล แล้วก็เมซิน่ากับวอลเลส จับคู่กันสองคนสินะ นอกเหนือจากนั้นมีใครจับคู่กันอีกไหม ไม่ได้จับคู่ แต่ว่าซิซิลี่จะคอยตระเวนรักษาทุกคน เลยให้อยู่ใกล้ฉันตลอด ค่ะ ฉันอาจจะไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้ แต่จะพยายามช่วยรักษาทุกคนค่ะเจ้าหน้าที่ด้านการรักษาสำคัญในแนวรบหน้าสุด เนื่องจากว่าต้องมีกำลังในการต่อสู้ระดับหนึ่ง ซีซิลี่จึงเหมาะสมที่สุดแล้ว เธอฝึกฝนเวทมนต์รักษาในศูนย์บำบัดรักษามาตลอด ทำให้ด้านเวทมนต์รักษานั้น ไม่เพียงแต่ในเอิร์ธไฮ มองจากสายตาของคนทั่วโลก ก็ถือว่าอยู่ในระดับสุดยอด ขอแค่มีซิซิลี่อยู่ ทุกคนก็สามารถทุ่มเทสมาธิไปกับการต่อสู้ และการปกป้องเธอ ไปพร้อมๆกับจัดการจอมมารคือหน้าที่ของชิน ถ้างั้นคนอื่นๆ สู้ตัวคนเดียวหมดงั้นหรอ ฟีด นายล่ะ ผมใช้นี่ครับ พูดจบ โทนี่จึงหยิบบางอย่างออกมา ดาบคู่ ถ้าเล่มเดียว รู้สึกว่าจำนวนมันไม่พอ เลยขอให้พ่อช่วยฝึกให้นะครับ อีกอย่าง ดาบพวกนี้ทั้งบางและเบาด้วยอย่างนี้นี่เอง ถ้ามีดาบเล่มเดียว หลังทำการป้องกันจะโจมตีไม่ได้ ขันจะฟันดาบพร้อมกับใช้เวทมนต์ก็คงลำบาก ผลก็เลยจะใช้ดาบคู่งั้นหรอ จริงอยู่ที่เคยได้ยินว่า ดาบคู่ไม่ค่อยถูกนำมาใช้จริง แต่โทนี่ใช้ไว้เบชั่นซอสอยู่ เพราะเป็นดาบที่บางและเบา จึงทำให้ใช้มือเดียวได้ เป็นการใช้ดาบคู่โดยอาศัยจุดเด่นที่ว่านั่นอย่างนี้นี่เอง เข้าใจคิดดีนะ ถ้าแบบนี้คงรับมือจอมมารได้เหลือเฟือ ออกเองก็เอ่ยให้ความเห็นชอบ จากนั้นจึงเอ่ยถามต่อ ของฉันเป็นนี่ค่ะ พูดจบ ยูริก็ชี้ไปที่ไม้เท้าหลายด้ามซึ่งห้อยอยู่ตรงเอว หรือว่าทั้งหมดนี่คืออุปกรณ์เวทมนต์ ใช่ค่ะ ขอร้องคุณช่างฝีมือของโรงเตียวุธบีน ให้ช่วยทำซองใส่ด้วยเธอพูดแบบนั้น แล้วโชว์ซองใส่ไม้เท้าซึ่งห้อยจากเอว ตรงเข็มขัดมีห่วงเล็กๆจำนวนหนึ่ง ที่เสียบอยู่นั้นคือไม้เท้าสั้นๆหลายด้าม ดีจังเลยนะ ดูเท่ชะมัด ฉันใช้เวทมนต์หลายอย่างเหมือนอย่างวอลฟอร์ดคงไม่ได้ เลยใช้ไม้เท้านี่แทนค่ะ อืม ถ้ามีเยอะขนาดนี้น่าจะเพียงพอ ทำได้ดีมาก ยูริกอดอกดีใจเมื่อได้รับคำชมเชยจากออกเออ ฉันไม่เก่งเท่าทุกคน เลยคิดจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายสนับสนุนนะคะ สนับสนุนที่ว่าคือจะทำอะไรหรอ สโตน ต่อจากนั้นคือโอลิเวีย พูดตามตรง นึกว่าเธอจะจับคู่กับมาร์คทำให้รู้สึกผิดคาด อยากจะวิ่งไปทั่วสนามรบพลางช่วยทุกคนต่อสู้ค่ะ ฉันไม่สามารถโค่นจอมมารพวกนั้นได้ แต่ถ้าแค่ช่วยยิงโจมตีสนับสนุนแล้วก็ คำพูดนั้นฟังดูถ่อมตัวไปหน่อย แต่หากมีคนคอยตระเวนยิงช่วยเหลือ คงทำให้อุ่นใจขึ้นเยอะทว่า แต่ว่านะ สนามรบคงชุลมุนยุ่งเหยิง เธอจะเคลื่อนไหวได้หรอ เป็นห่วงเรื่องนั้นจังเลย แต่โอลิเวียกลับพูดอย่างมั่นใจเต็มเปี่ยม ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันเก่งเรื่องการหาคนกำลังลำบากในร้านที่วุ่นวาย เรื่องวิธีเคลื่อนไหวก็คิดเอาไว้แล้ว ชินคิดว่า อ๋อ อย่างนั้นเอง บ้านโอลิเวียเป็นภัตตาคารอาหารยอดนิยม เธอคงถนัดเรื่องการหาลูกค้า ที่ต้องการให้ทำอะไรบางอย่างในร้านอันแสนวุ่นวาย พูดอีกความหมายคือ แบบนี้อาจจะเหมาะสมกับโอลิเวียที่สุด แต่จะใช้วิธีเคลื่อนไหวแบบไหนกันนะ ถ้าอย่างนั้นบีนล่ะ ผมจะใช้นี่สู้ครับ พูดแล้วเขาก็หยิบดาบเล่มหนึ่งออกมา นี่คือ ดาบเวทมนต์ครับ ผมเองก็ทำสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ เลยต้องพึ่งพาอุปกรณ์ อย่างนี้นี่เอง ช่างคิดจังนะ แต่ มีอะไรหรอครับ ตัวชินนั้นมัวมองดาบเวทมนต์ในมือของมาร์คไม่วางตา แต่ออกกลับเป็นกังวลเรื่องอื่น ดูสิ ชินทำตาเป็นประกายใหญ่เลย บีน นายอาจทำเรื่องใหญ่เข้าแล้วก็ได้นะ เอ๊ะ นะ นั่นสินะครับ ออกยังพอทำเนา ทำไมกระทั่งมาร์คถึงทำสีหน้าบอกว่าซวยแล้วด้วยล่ะ หรือต้องบอกว่ารู้สึกคาใจที่เวลาคุยกับออกยังคงใช้คำสุภาพได้ปกติเหมือนเดิม สรุปแล้ว ดาบนี้ใช้งานได้ขณะที่ชินยังรู้สึกสนใจ วิเศษมากบีน ค่ะ ขอบคุณมากครับ ยกย่องทุกคนเก่งเหมือนเดิมเลย และสุดท้ายคือออก ทว่าทุกคนพากันตกใจแผนรับมือที่ว่านั่น ของเราใช้นี่ พูดจบเขาก็พันใช้เวทมนต์ มือขวาใช้เวทมนต์เพลิง มือซ้ายใช้เวทมนต์สายฟ้า เขาใช้เวทมนต์สองอย่างพร้อมกัน อ่ะ องค์ชาย นั่นมัน พวกชินมีแค่ปฏิกิริยาดังโอ้ หากแต่ผู้ที่มีปฏิกิริยามากที่สุดคือคุณออร์แกน หัวหน้ากลุ่มจอมเวท ใช้เวทมนต์สองอย่างพร้อมกันน่ะ พระพูดแบบนั้นได้หน้าตาเฉย หืม จริงสินะ เราเคยเห็นชินใช้ได้พร้อมกันสามอย่าง เลยคิดว่าแค่นี้ยังไม่พอด้วยซ้ำ งั้นหรอ นี่คือเทคนิคน่าตกใจสำหรับพวกนายสินะ ใช่แล้ว คนที่ตกตะลึงนั้นไม่ใช่พวกชิน ทว่าเป็นคนอื่นๆอย่างสมาชิกของกลุ่มจอมเวท มีเสียงเอะอะเซ็งแซ่ดังไปทั่ว องค์ชายสุดยอด องค์ชายก็สุดยอดอยู่หรอก แต่คนอื่นๆก็ แบบนี้ชนะแน่ต้องชนะแน่ๆใครบางคนที่อยู่รอบๆนั้นตะโกนขึ้นว่าชนะแน่จากนั้นพวกคุณทหารก็พากันโห่ร้องตอบรับโฮโฮเพิ่มขวัญกำลังใจได้สำเร็จนะตอนที่ได้ยินว่ายังไม่ได้ตรวจสอบกำลังรบคิดว่าต่อให้เป็นองค์ชายก็ต้องจับสั่งสอนสักหน่อยแต่เล็งผลลัพธ์แบบนี้ไว้เองหรอกหรอก่อนเริ่มศึกตัดสินสุดท้ายกับเหล่าจอมมารกำลังใจของฝ่ายมนุษยชาติเพิ่มขึ้นถึงจุดสูงสุดคุณปู่กับคุณย่าเห็นเช่นนั้นจึงออกปากชมเชยฝีมือของออกทว่าชินไม่ปล่อยให้คลาดสายตาไปได้จังหวะที่คุณย่าบอกว่าต้องจับสั่งสอนมีเหงื่อไหลอยู่บนแก้มของออกบังเอิญชัดๆพวกชินเพิ่งมาตรวจสอบกำลังรบตอนนี้ออกจึงถามชินตอนสุดท้ายว่าแต่เรื่องไพ่ตายนั่นน่ะพริบตาที่ออกพูดแบบนั้นทุกคนโดยรอบพากันมีท่าทีตื่นเต้นโอลิเวียไปหลบซ่อนหลังมาร์คตัวสั่นละลิกซีซีดี้คงนึกถึงตอนทดลองจึงหน้าซีดเผือดไม่เป็นไรแน่นะคงไม่ใช่ว่าแกจะเป็นคนทำลายโลกนี้เสียเองเวทมนต์นั้นขืนยิงพลาดต่อให้โลกไม่พังพินาศก็คงได้รับความเสียหายอย่างหนักคิดแบบนั้นแล้วทำให้ไม่กล้าบอกไปง่ายๆว่าไม่เป็นไรหรอกเมื่อปิดปากเงียบออกจึงรีบพูดแทรกขึ้นมา เฮ้ยอ่าโทษทีเรื่องนี้คงตอบไม่ได้ง่ายๆน่ะสรุปคือมีความเป็นไปได้งั้นหรอไม่ถึงกับพินาศหรอกแต่ว่า อาจเสียหายพอสมควรอย่างนั้นสินะถ้ายิงพลาดนะนะก่อนอื่นต้องทำให้เวทมนต์มีสภาพเจาะจงทิศทางให้สำเร็จถึงอย่างนั้นหากกำหนดทิศทางการโจมตีผิดก็จะเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เอาได้ต้องระวังเอาไว้จริงๆให้ตายเถอะพูดจาอันตรายจังนะพวกเธอเนี่ยเอ๊ะคุณย่าคงได้ยินบทสนทนาของพวกชินพวกคุณย่าจึงเข้ามาร่วมวงคุยด้วยโฮโฮพึ่งพาได้จริงๆนี่ชินถ้ายังไงเดี๋ยวช่วยบอกภาพรวมของเวทมนต์นั่นห้ามบอกเด็ดขาดนะขืนบอกไปตาแก่ไม่รู้จักยังคิดนี่ต้องเอาไปใช้แน่เออเรื่องแบบนั้นเพราะอาจจะทำนะสิถึงได้พูดคุณปู่พูดจาไม่ระวังเลยทำให้โดนคุณย่าตำหนิทำอะไรกันนะขณะมองคุณปู่กับคุณย่าหยอกล้อกันอย่างสนิทสนมพันมีเสียงทักจากอีกคนดังขึ้นแล้วก็ขอจบตอนที่หนึ่งร้อยแปดเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ